คลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่อง ปุ่ม Home กดไม่ติดของ iPhone 4 นะครับ ขั้นแรกเราทดสอบโดยการเซ็นเซอร์ทั้ง 5 จุด ซ้ายขวาบนล่างแล้วก็ปุ่มกลางนะครับ ลองดู 2 ปุ่มซ้ายติดนะ ปุ่มล่างไม่ติด ปุ่มบนติด ปุ่มตรงกลางไม่ติดนะฮะ ทำการแก้ปัญหาขั้นพื้นฐานง่ายๆ เผื่อใครขี้เกียจ นำเครื่องไปเคลมนะฮะ โดยการนำน้ำยาฉีดกระจก นะฮะ มาฉีดฮะ ฉีดลงไปที่ปุ่ม Home นะฮะ แค่นั้นนะฮะ แล้วก็กด ฮะ กดไปเรื่อยๆฮะ กดไปเรื่อยๆ เช็ดด้วยนะฮะ เอาผ้าชาหมวดหรือกระดาษทิชชู่อะไรก็ได้นะฮะ ที่มันสะอาดสะอาด กดมันลงไป นะฮะ กดมันลงไปฮะ ได้ยินเสียงป่ะฮะ นั่นแหละฮะ กดมันลงไป กดลงไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องกลัวฮะว่ามันจะพัง กดลงไปฮะ กดลงไปเรื่อยๆ น้ำ จะค่อยซึมแล้วก็ผุดออกมานะฮะ เราทำแบบนี้เพื่อที่จะ ลดความมัน ภายใน ปุ่มกด ข้างในนะฮะ ซึ่งความมันเนี้ยมันจะมาจากนิ้วหลังจากที่เรากินอาหารหรือว่าจับเสื้อผ้า จับสิ่งของต่างๆ สถานที่ต่างๆ แล้วมากดปุ่ม Home นะฮะ ครับผมกดต่อไปเรื่อยๆ ครับผมนี่คือการแก้ปัญหาขั้นพื้นฐานนะฮะ ครับผม นะฮะ เพราะว่าตรงปุ่ม Home เนี้ย เขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะฮะ 5 จุดอยู่ด้วยกัน ซึ่งบางคนเนี่ย มีปัญหาทางด้านปุ่ม Home ของ iPhone 4 ก็ติดต่อทางศูนย์ต่างๆ ซึ่งทางศูนย์ต่างๆก็ ดำเนินการระยะเวลาหลายวันหลายอาทิตย์ ซึ่งนานสุดที่เคยได้ยินเนี่ยถึงกับ 3 อาทิตย์เลยไม่มีมือถือใช้กันเลย ต้องไปซื้อโนเกียกระดูกหมามาใช้กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็แก้ปัญหาขั้นพื้นฐานไป ซึ่ง กฎของ Apple เนี่ยบริษัท Apple เขาออกมาว่า ไม่ว่าปุ่ม Home จะเกิดจากการตกน้ำหรือว่าคราบมันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ยกตัวอย่างประเทศของเขาเนี่ยนะ เอาไปเปลี่ยนปุ๊บเขาได้เครื่องใหม่มาปั๊บ นะฮะ แต่ของเราเนี่ยรอนาน ผมเป็นอีกหนึ่งคนแหละที่ไม่อยากจะรอ ก็เลยมา ทำแบบนี้นั่งเสียเวลาสัก 2 นาทีถึง 5 นาทีกันไปนะฮะ แล้วเราจะมาดูผลกัน อันนี้ไม่ได้เมคขึ้นมานะครับ วันนี้เครียดมากนะครับ ปุ่ม Home กดไม่ติดนะฮะ ฟังเพลงเล่น Facebook ไม่สนุกเลยนะฮะ Instagram ก็ อารมณ์เสียกันไปนะฮะ ตอนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย ฮะ กดไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ทางผมเริ่มสังเกตเห็นหน้าจอเริ่ม ขึ้นแถบเพลงแล้วนะฮะ เป็นสัญญาณที่ดีฮะ ว่าปุ่ม Home เริ่มกลับมาใช้งานได้ดี หลังจากฉีดสเปรย์น้ำยาล้างกระจกลงไปฮะ ครับผม ถามว่าได้วิธีการแบบนี้มายังไง ก็ตามภาษานะฮะ คนมีอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ กลับมาบ้านก็ search ไปที่ Google ก็เจอหลายเว็บฮะ แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเว็บนะฮะ เดี๋ยวโดนฟ้องครับ เอาเป็นว่าคุณลอง search ไปแล้วกัน ปุ่ม Home iPhone เสียคุณจะเจอประมาณ 3-4 เว็บบอร์ดบอกอยู่ที่ Google นะฮะ รอบรู้ฮะ ถามมันมันตอบได้หมดนะฮะ จะได้ไม่ต้อง ไปนั่งเคมรอเวลา หรือเครื่องอย่างผมเนี่ยซื้อมาจากร้านธรรมดาเนี่ยประกันศูนย์มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ขี้เกียจคิดนะฮะ เสียตังค์โดยใช่เหตุ มาซ่อมแบบนี้กันดีกว่า มา โอเคฮะ กดไปเรื่อยๆมันมีน้ำมาขอเทสหน่อยนะ นะฮะ ปิดนะฮะ กด1ครั้ง ติดฮะ เบาๆฮะ 2ครั้ง ปัญหานี้แก้ได้จริงๆครับผม สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปุ่ม Home ของ iPhone 4 นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 4 iPhone 3GS iPhone 3G นะฮะ หรือ โทรศัพท์รุ่นไหนก็ตามที่มันจะมีเซ็นเซอร์แบบนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะฮะ ขอให้โชคดีกับการแก้ปัญหา iPhone 4 ของคุณ สวัสดีครับ